สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะมาพบกับคุณครูปัทมาเพ็งสกุลนะคะวันนี้คุณครูมาสอนในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะในเรื่องนี้นะคะนักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะและสองความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะหนึ่งในกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันในด้านแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะด้านที่หนึ่งก็คือด้านการกินเป็นอาหารนะคะยกตัวอย่างจากภาพนะคะก็คือเสือกินม้าลายนะคะภาพแรกนะคะสองภาพที่สองนะคะแพะกินหญ้าค่ะ ด้านที่สองนะคะด้านที่เป็นแหล่งที่อยู่หลบภัยและก็เลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะจากภาพตัวอย่างตรงนี้บอกว่านกเงือกอาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้นะคะตรงนี้ไม่ได้เป็นแหล่งที่อยู่อย่างเดียวแต่เป็นแหล่งที่อยู่แหล่งหลบภัยและก็แหล่งที่แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนเมื่อมีการผสมพันธุ์กันของนกหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะแหล่งที่อยู่เมื่อกี้นกทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะส่วนตรงนี้เป็นภาพในน้ำนะคะเราจะเห็นว่าในน้ำก็มีพวกปะการังและก็สัตว์ ทะเลสัตว์น้ำต่างๆนะคะที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะต่อไปภาพต่อไปก็คือเป็นป่าไม้นะคะป่าไม้นี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพืชของ สัตว์ป่าต่างๆนะคะที่ดำรงชีวิตอยู่ในป่าไม้นะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ในด้านต่างๆนะคะอพอสรุปได้ว่า เป็นแหล่งด้านหาอาหารแหล่งหลบภัยแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะต่อไปมาดูกับหัวข้อที่สองนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตตรงนี้นะคะสามารถแบ่งแยกออกได้ดังนี้นะคะหนึ่ง การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะสองการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะคะปฏิปักษ์ต่อกันนี้ก็คือมีฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์หรืออาจจะเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้นะคะและสามเป็นแบบเป็นกลางต่อกันนะคะก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ยุ่งเกี่ยวหรือไม่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าได้อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ จะแทนด้วยสัญลักษณ์ต่างๆ ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาเรียนรู้ถึงสัญลักษณ์เหล่านี้ก่อนนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์บวกนะคะหมายถึงการได้ประโยชน์นะคะ สัญลักษณ์ลบหมายถึงเสียประโยชน์นะคะ และศูนย์หมายถึงไม่ได้รับและก็ไม่เสียประโยชน์นะคะ ตรงนี้นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์เหล่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ในลักษณะที่หนึ่งก็คือการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะ หนึ่งก็คือภาวะพึ่งพานะคะ ภาวะพึ่งพาตรงนี้ สัญลักษณ์ จะเป็นบวกกับบวกนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดที่อยู่ร่วมกันเนี่ยจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างนะคะ ตัวแรกไลเคนนะคะ ไลเคนนี้เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดก็คือรากับสาหร่ายนะคะ ราจะให้ความชุ่มชื้นแก่สาหร่าย ส่วนสาหร่ายสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้นะคะ ฉะนั้น สองตัวนี้อยู่ดำรง ชีวิตด้วยกันด้วยภาวะที่พึ่งพากันนะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่สองนะคะ โปรโตซัวในลำไส้ปลวกนะคะ ตรงนี้ปลวกกัดกินไม้เข้าไปเป็นอาหารแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำการย่อยได้ ดังนั้นโปรโตซัวที่อยู่ภายในนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยพวกไม้เหล่านี้ที่ปลวกกัดกินเข้าไป ฉะนั้นต่างฝ่ายก็ต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งภาวะนี้ครูขอนักเรียนจดจำว่าถ้าพึ่งพาหมายความว่าสิ่งมีชีวิตสองชนิดไม่สามารถที่จะแยกกันได้นะคะ ถ้าหากแยกกันต่างฝ่ายก็จะต่างเสียประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ฉะนั้นย้ำอีกครั้งภาวะพึ่งพาสิ่งมีชีวิตสองชนิดแยกกันไม่ได้ สัญลักษณ์จะเป็นบวกกับบวก ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็ยังเป็นในอยู่ในภาวะพึ่งพากันนะคะ ก็เป็นแบคทีเรียในปมรากพืชตระกูลถั่ว และก็สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินในแหนแดงนะคะ ตรงนี้ก็จัดเป็นภาวะพึ่งพาเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ตรงนี้ยังอยู่ในลักษณะของการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะอ่าซึ่งแต่ละชนิดเนี้ยจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ดังนั้นสัญลักษณ์ของภาวะนี้ก็คือบวกกับบวกนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ ผีเสื้อมาดมตอมดอกไม้นะคะ เพื่อหาอาหารดูดกินน้ำหวานนะคะ ในทางเดียวกันดอกไม้ได้ประโยชน์จากผีเสื้อก็คือพวก อวัยวะต่างๆของผีเสื้อเนี่ย สามารถที่จะมีละอองเรณูของดอกไม้เนี่ยติดไปกับอวัยวะต่างๆของผีเสื้อ ดังนั้นเมื่อผีเสื้อ ไปเกาะบินไปเกาะไปตามดอกไม้ชนิดต่างๆก็สามารถที่จะนำพาเอาละอองเรณูเนี่ยไปตกลงบนอีกดอกหนึ่งได้นะคะก็จะเกิดการถ่ายละอองเรณูแล้วก็เกิดการปฏิสนธิต่อไปนะคะตรงนี้ก็เป็นการได้ประโยชน์ร่วมกันผีเสื้อได้อาหารส่วนดอกไม้ก็ได้การขยายพันธุ์สืบพันธุ์ต่อไปนะคะ ต่อไปปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเลนะคะปูเสฉวนเราจะรู้กันนะคะว่ามันจะอาศัยอยู่ภายในเปลือกหอยหรือพวกกระป๋องหรือวัสดุอื่นใดก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าหากว่าอยู่กับดอกไม้ทะเลนะคะดอกไม้ทะเลเนี่ย จะมีพวกเข็มพิษดังนั้นถ้าหากว่าปูเสฉวนอยู่แต่ในเปลือกหอย อาจจะได้รับอันตรายนะคะแต่หากว่าถ้ามีดอกไม้ทะเลมาอยู่ด้วยเนี่ย ดอกไม้ทะเลก็จะช่วยป้องกันนะคะให้กับปูเสฉวนปูเสฉวนก็สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้นะคะตรงนี้ก็อยู่ในภาวะที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน ถึงแม้จะมีสัญลักษณ์บวกกับบวกนะคะตรงนี้จะแตกต่างกันกับภาวะพึ่งพานะคะภาวะพึ่งพาเมื่อกี้แยกกันไม่ได้แต่ตรงนี้ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะสิ่งมีชีวิตสองชนิดแยกกันได้ ค่ะต่อไปนี้ก็ยังคงเป็นตัวอย่างของภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะมีมดดำกับเพลี้ยแล้วก็นกเอี้ยงกับควายนะคะอ่าตรงนี้นกเอี้ยงกับควายนกเอี้ยงไม่ได้มาดูแลควายนะคะแต่จริงๆแล้วมาหาอาหารอาอาหารที่อยู่บ่อบนควายก็คือพวกเห็บหมัดนะคะที่เกาะกัดกินควายอยู่ฉะนั้นนกเอี้ยงได้อาหารส่วนควายก็ได้ทำความสะอาดนะคะ ต่อไปก็เป็นอีกภาวะหนึ่งในลักษณะการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดก็คือภาวะอิงอาศัยหรือเกื้อกูลกันนะคะตรงนี้ ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์นะคะเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์เป็นอะไรคะก็คือบวกกับศูนย์นะคะบวกก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนศูนย์นั้นฝ่ายที่ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์นะคะดูตัวอย่างนะคะก็คือฉลามกับเหาฉลามนะคะ เหาฉลามเนี่ยจะคอยอยู่เคียงข้างกับฉลามนะคะเพื่อที่จะหาเศษอาหารที่หลงเหลือจากการกินของฉลามดังนั้นฉลามเนี่ยไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์ส่วนเหาฉลามเนี่ยจะได้ประโยชน์นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพืชอิงอาศัยนะคะพวกนี้อย่างเช่นชายผ้าสีดาหรือกล้วยไม้นะคะที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะคะพืชเหล่านี้สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ดังนั้นก็สามารถที่จะสร้างอาหารได้นะคะ มันขึ้นอยู่บนต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ได้ไปเกาะกินต้นไม้ใหญ่ดังนั้นพวกนี้เราจัดว่าเป็นพืชอิงอาศัยนะคะ ในส่วนของสัตว์บางชนิดนะคะ อย่างเช่น นก ต่อ แตนนะคะ ที่ทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ สัตว์พวกนี้ก็จะอาศัยต้นไม้เนี่ยในการเป็นที่อยู่อาศัย ดังนั้นก็จะได้ประโยชน์นะคะ แต่ต้นไม้ก็ไม่ได้เสียหาย ดังนั้นต้นไม้ก็ไม่ได้ประโยชน์และก็ไม่เสียประโยชน์อื่นใดเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่สอง เราเรียกว่าเป็นแบบปฏิปักษ์ต่อกันนะคะ ตรงนี้จะมีฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะคะ ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ หรือเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ ตรงนี้ภาวะปรสิตนะคะ ภาวะปรสิตนี้จะมีทั้งปรสิตภายในและก็ปรสิตภายนอกนะคะ ถ้าดูจากภาพตัวอย่างนะคะ เห็บเหาไรหมัดนะคะ ที่อยู่บนร่างกายคนหรือสัตว์นะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นปรสิตภายนอกนะคะ เพราะว่ามันเกาะกัดกินอยู่ภายนอกนะคะอ่าต่อไปอีกภาพหนึ่งเป็นพยาธิในร่างกายของมนุษย์ หรือในร่างกายของสัตว์นะคะ ตรงนี้ จะเป็นแบบภาวะปรสิตภายในนะคะ ค่ะ ต่อไปภาวะล่าเหยื่อนะคะ ภาวะนี้เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์นะคะ ซึ่งในภาวะล่าเหยื่อนี้จะต้องมีผู้ล่าและก็มีเหยื่อนะคะ ในส่วนของฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็ต้องเป็นผู้ล่าแน่นอนนะคะ ส่วนฝ่ายที่เสียประโยชน์ก็คือเหยื่อนะคะ อย่างเช่นกบกินแมลงนะคะ กบกับแมลงตรงนี้ก็เป็นภาวะล่าเหยื่อนะคะสองสิงโตกับม้าลาย สิงโตกินม้าลายก็แสดงว่าสิงโตได้ประโยชน์นะคะ ส่วนม้าลายเสียประโยชน์นะคะ และสามว่านกาบหอยแครงกับแมลงนะคะ ตรงนี้เป็นพืชนะคะ ไม่ใช่มีแต่สัตว์ที่จะล่าเหยื่อกันเองได้นะคะ แต่พืชบางชนิดนะคะ สามารถที่จะเป็นผู้ล่าได้นะคะนะคะ ตรงนี้อย่างเช่นว่านกาบหอยแครงกับแมลงเนี่ยจริงๆแล้วว่านกาบหอยแครงบอกแล้วเป็นพืชสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้นะคะ แต่ว่าเมื่อมีพวกแมลงบินไปเกาะสัมผัสนะคะ ก็จะทำให้ว่านกาบหอยแครงเนี่ยดักจับแมลงกินได้ แล้วก็จะหลั่งพวกเอนไซม์นะคะ ออกมาย่อยแมลงนะคะ ดังนั้นก็กลายเป็นผู้ล่าได้เช่นเดียวกันนะคะ ในพืชว่านกาบหอยแครงนะ ค่ะภาวะ แข่งขันหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวะแข่งแย่งแข่งขันนะคะ ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นลบกับลบนะคะ มาดูตัวอย่างเช่นนะคะ เสือสิงโต สุนัขป่า แย่งชิงกันครอบครองที่อยู่อาศัยหรือหาอาหารนะคะ ในส่วนของพืชก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่น พืชหลากหลายชนิดที่ขึ้นอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ดังนั้นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะ ก็จะชูกิ่งก้านใบแผ่ออกไป สามารถที่จะได้รับแสงแดดนะคะ มีการ สังเคราะห์แสงนะคะ ก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้หรือพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะดูดซึมพวกแร่ธาตุต่างๆทำให้พืชเล็กๆเนี่ย ได้รับแร่ธาตุอาหารเนี่ยน้อยลงก็ตายไปนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าขึ้นอยู่ในบริเวณเดียวกันเยอะๆนะคะก็จะต่างกันต่างแย่งแร่ธาตุต่างๆในการเจริญเติบโตนะคะก็จะเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายตรงนี้ภาวะแข่งขันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นลบกับลบ ค่ะภาวะหลั่งสารยับยั้งการเจริญเติบโตนะคะตรงนี้หมายถึงการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตนะคะที่ฝ่ายหนึ่งหลั่งสารยับยั้งออกมาเจริญการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งนะคะดังนั้นสัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นศูนย์และก็ลบหมายความว่าฝ่ายที่หลั่งสารยับยั้งจะมีสัญลักษณ์เป็นศูนย์คือไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกยับยั้งด้วยสารก็จะเสียประโยชน์นะคะจึงมีสัญลักษณ์เป็นลบยกตัวอย่างเช่นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินบางชนิดนะคะจะหลั่งสารพิษที่เราเรียกว่าไฮดรอกซีลามีนนะคะทำให้สัตว์น้ำในบริเวณนั้นได้รับอันตรายนะคะซึ่งสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยหลั่งสารพิษออกมาตามปกติในชีวิตประจำวันนะคะตัวมันเองก็ไม่ได้รู้เลยว่าสารพิษเหล่านั้นจะไปทำลายสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นพวกสัตว์น้ำนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงก็จะทำให้สัตว์น้ำบริเวณนั้นได้รับอันตรายหรือว่าตายไปในที่สุดนะคะ ค่ะต่อไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะในรูปแบบที่สามก็คือแบบเป็นกลางต่อกันนะคะตรงนี้หมายถึงการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตนะคะที่เป็นอิสระต่อกันดังนั้นต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นสัญลักษณ์จึงเป็นศูนย์กับศูนย์นะคะยกตัวอย่างเช่นแมงมุมกับกระต่ายนะคะอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้านะคะซึ่งแมงมุมนะคะจะกินแมลงเป็นอาหารส่วนกระต่ายก็จะกินหญ้าเป็นอาหารถึงแม้จะอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า หรือบริเวณเดียวกันก็ตามนะคะแต่ว่าไม่มีฝ่ายใดได้หรือเสียประโยชน์นะคะ ค่ะจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะผ่านมาแล้วเมื่อกี้ได้รู้ถึงภาวะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตได้รู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันนะคะทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเสียประโยชน์ได้ประโยชน์หรือไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์นะคะ สำหรับตรงนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะมาให้นักเรียนทบทวนความรู้นะคะ โดยถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้นะคะดังตารางนะคะตรงนี้มีตัวเลือกอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะคะกกกไก่ขอไข่คอควายและก็งองูนะคะตรงนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนได้มีเวลาในการคิดนะคะว่าจะตอบข้อใดนะคะข้อใดเป็นข้อที่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนทุกคนได้คำตอบกันแล้วยังคะอ่านะคะมาดูนะคะว่าทำไมถึงเฉลยนะคะตรงนี้ว่าเป็นข้อคอควายนะคะครูจะอธิบายในแต่ละ หัวข้อตารางนะคะประเด็นความสัมพันธ์ตัวแรกก็คือนกเอี้ยงกับควายนะคะตรงนี้ถ้าเป็นภาวะความสัมพันธ์ก็คือการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะอ่า เสร็จแล้วได้ประโยชน์ร่วมกันสัญลักษณ์จะเป็นบวกกับบวกนะคะดังนั้นถ้าดูตัวเลือกทั้งสี่ข้อเป็นบวกกับบวกทั้งหมดเลยนะคะต่อไปพิจารณาไม่ได้นะคะว่าจะต้องเลือกข้อไหนต่อไปในช่องที่สองไลเคนนะคะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตรากับสาหร่ายนะคะตรงนี้ต่างฝ่ายก็ต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะแต่มันจะแตกต่างกันกับนกเอี้ยงกับควายนะคะไลเคนเนี่ยนะคะเป็นภาวะพึ่งพาพึ่งพาก็คือสิ่งมีชีวิตสองชนิดไม่สามารถที่จะแยกกันได้ดังนั้นสัญลักษณ์ก็จะเป็นบวกกับบวกในตัวเลือกก็จะมีอยู่สามตัวเลือกกอไก่คอควายและก็งองูนะคะตรงนี้ถ้าจะตัดสินก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะดังนั้นมาดูในช่องที่สามนะคะกาฝากกับต้นไม้ใหญ่นะคะกาฝากกับต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ดำรงชีวิตอยู่ในภาวะปรสิตนะคะกาฝากเป็นผู้ได้ประโยชน์ส่วนต้นไม้ใหญ่เป็นผู้เสียประโยชน์นะคะดังนั้นสัญลักษณ์ก็จะต้องเป็นบวกกับลบนะคะถ้าพอดูในตัวเลือกก็มีเพียงแค่สามตัวเลือกนะคะอ่าคราวนี้มาดูในช่องที่สี่นะคะกล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ อ่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ส่วนสิ่งมีชีวิตหนึ่งไม่ได้และก็ไม่เสียประโยชน์นะคะสัญลักษณ์ก็จะต้องเป็นบวกกับศูนย์จากตัวเลือกก็จะมีอยู่สองข้อก็คือกอไก่และก็ขอไข่นะคะตรงนี้เราก็ยังพิจารณาประเด็นตรงนี้ยังไม่ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะต่อไปมาดูสุดท้ายก็คือสิงโตกับม้าลายนะคะตรงนี้เป็นภาวะล่าเหยื่อนะคะสิงโตกินม้าลายสิงโตก็ได้ประโยชน์ดังนั้นสัญลักษณ์ก็จะต้องเป็นบวกส่วนม้าลายถูกสิงโตล่าก็จะต้องตกเป็นเหยื่อนะคะจึงเสียประโยชน์เป็นสัญลักษณ์ลบดังนั้นถ้าดูแล้ว บวกกับลบก็จะมีตัวเลือกอยู่สองข้อคือขอไข่และก็คอควายนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้ เหตุผลที่ต้องตอบคอควายนะคะเพราะว่า ในส่วนของคอควายนี้นกเอี้ยงกับควายนะคะเป็นบวกกับบวกไลเคนบวกกับบวกนะคะกาฝากกับต้นไม้ใหญ่เป็นบวกกับลบกล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่เป็นบวกกับศูนย์และสุดท้ายสิงโตกับม้าลายนะคะเป็นบวกกับลบจึงตอบข้อคอควายนะคะนักเรียนแต่ละคนนะคะคิดได้ถูกต้องเหมือนกับที่คุณครูอธิบายตัวเลือกแต่ละตัวเลือกไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะคุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะเป็นการบ้านฝากให้กับนักเรียนนะคะทุกๆคนนะคะได้เข้าไปดูในคลิปนะคะแล้วก็ทำใส่กระดาษรายงานนะคะ แล้วนำมาส่งในวันเปิดเรียนโดยส่งให้กับคุณครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์ที่สอนในแต่ละห้องเรียนของแต่ละห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ